ลัคนาราศีกุม ดาวตัวตนอยู่ภพแห่งการเดินทาง มีดาวมฤตยูกุม เดือนนี้ชีพจรลงเท้า การเดินทางจะนำพาความสุขความสำเร็จมาให้ ดาวการเงินและดาวโชคลาภเป็นเกษตร รวยแบบไม่เกรงใจใคร ได้ทั้งเงินจากการทำงานและจากโชคลาภ ดาวการงานเป็นราชาโชคและประอยู่ในภพแห่งการลงหลักปักฐาน ชีวิตการงานมั่นคงดีมาก แต่ระวังเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาก่อกวนเรื่องบ้านหรือรถ เพราะดาวบ้านรถตกภพวินาศ แถมเจอดาวคู่ศัตรู อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านรถให้หงุดหงิดนิดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนมกราคมปี 2566 ของชาวลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้สถิตินะคะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น แล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เก็บสถิติเอาไว้ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เก็บไม่ได้มียานอย่างรู้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะตรงตามสถิติหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวกุมลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากุม ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระราหู เดือนนี้ก็สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งการเดินทาง หรือว่าภพเรือนแห่งการพบปะเจรจา ได้เข้าสังคม ได้เจอเพื่อนฝูงมากมายค่ะ การที่อยู่ภพเรือนที่นี้เป็นภพเรือนที่ดี แล้วก็มีดาวมฤตยูมากุม ข้อดีของดาวมฤตยูทำให้คุณโดดเด่นในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ สื่อโซเชียลออนไลน์ เทคโนโลยี การเดินทางและการต่างประเทศ ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้จะโดดเด่นมาก การงานของคุณเนี่ยจะพุ่งทะยานเลย ส่วนใครก็ตามที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ อาจจะต้องแก้เคล็ดโดยการหมั่นเดินทาง หาทริปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทริปเพื่อไปทำงานหรือทริปไปท่องเที่ยวก็ได้ การเดินทางจะทำให้ดวงของคุณเนี่ยมันกระเตื้องขึ้น ถ้านิ่งๆอยู่กับที่เนี่ยดวงมันจะจมลงหน่อยในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นหมั่นหาทริปเดินทางเข้าไว้ จะทำให้ชีวิตมันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้ค่ะ ในเรื่องของดาวการงานก็คือดาวพระอังคารไปสถิตอยู่ที่ภพพันธุ ภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนที่ดี ดาวการงานเนี่ยมีมาตรฐานเป็นราชาโชคแล้วก็เป็นประ คำว่าราชาโชคเนี่ยแปลว่าไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง แปลว่าการงานเข้ามาเต็มไม้เต็มมือนะ แต่ว่าคำว่าประเนี่ยบางทีมันล่าช้าหน่อย แล้วดาวการงานเดินถอยหลังด้วย งานเข้ามา ถ้าไม่ใช่งานเร่งด่วนอะไรไม่มีปัญหาเลย คุณจะทำได้ดี แต่ถ้าคุณเจองานเร่งด่วนตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปต่อรองขอลูกค้าหรือขอเจ้านายว่าขอให้ deadline เนี่ยมันขยับออกไปอีกสักหน่อย เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะทำการงานได้ล่าช้า มีเกณฑ์ที่จะมีอะไรมา interrupt ที่ทำให้การงานของคุณไม่ smooth ไม่ราบรื่น แต่ไม่ใช่ปัญหาหนักไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรสำหรับคุณเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีดาวเสียหายอะไรมาก่อกวนอยู่ในภพการงานนะ มีดาวพระเกตดาวพระเกตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นดาวแห่งความคิดเยอะคิดมาก แต่ในอีกกรณีหนึ่งเขาก็เป็นดาวแห่งการมีสติมีสมองมีปัญญาแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเครียดคุณคิดเยอะคิดมาก คุณก็ลองหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าลองสวดมนต์ไหว้พระลองนั่งสมาธิดู ตรงนี้จะทำให้สมองของคุณปลอดโปร่ง เมื่อสมองของคุณปลอดโปร่ง ศักยภาพของคุณน่ะดีอยู่แล้ว คุณฉลาดอยู่แล้ว คุณก็จะสามารถแก้ไขอุปสรรคปัญหาได้ ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคใหญ่กับสำหรับคุณในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินดีมาก ดาวการเงินเป็นเกษตร และดาวดวงนี้ก็เป็นดาวโชคลาภด้วย สถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดีภพเรือนการเงิน ไม่มีดาวไหนมาเสียตัดทอนเลย การเงินมั่นคงมาก อู้ฟู่มาก มีโอกาสที่จะมีเงินทั้งจากการทำงาน และเงินที่ได้จากอะไรแบบฟลุกๆ จากการเสี่ยงโชคแบบฟลุกๆ เพียงแต่ว่าในภพแห่งโชคลาภเนี่ยมันดันมีดาวมรณะมาสถิตอยู่ ดังนั้นโชคลาภของคุณเนี่ยบางทีมันไม่เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ อาจจะเป็นโชคลาภก้อนเล็กๆ แล้วก็โชคลาภจะมาจากการเดินทาง เพราะมรณะเนี่ยนอกจากว่าขรุขระแล้วยังแปลว่าการเดินทางได้ด้วย มรณะก็แปลว่าตายได้ด้วย บางทีได้โชคลาภจากมรณะนั่นแปลว่าบางทีอาจจะได้มรดกด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะ ว่าจะได้โชคลาภจากทางฝั่งไหน แต่โอกาสที่จะได้นะถือว่ามีค่ะ สำหรับภพเรือนของตัวคุณเองในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง25 มกราคมไม่ได้มีดาวไหนมาสถิตอยู่ จนกระทั่งพอวันที่ 25 เนี่ยดาวพระศุกร์จะย้ายมาทับ ดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งการลงหลักปักฐานบ้านรถที่ดิน เมื่อย้ายเข้ามาทับตัวแปลว่ามีความมั่นคงในบ้านรถที่ดินมาก แต่ก่อนที่จะมาทับเนี่ยดาวดวงนี้เขาไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศภพเรือนเสียหายแล้วเจอดาวคู่ศัตรูแทบจะตลอดทั้งเดือน ก่อนที่คุณจะมีชีวิตบ้านรถที่ดินที่มั่นคง คุณอาจจะไปหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจเกี่ยวกับการต้องใช้เงินซ่อมแซมบ้านหรือซ่อมแซมรถหน่อยนะคะ เพราะว่าดาวเจอคู่ศัตรูและบ้านมีเกณฑ์ที่อาจจะมีอะไรแตกหักเสียหาย หรือรถที่เคยใช้อยู่ดีๆ ก็ต้องมีอันจะต้องเอาไปซ่อม ตรงนี้หงุดหงิดนิดหน่อย แต่ว่าก็เสียเงินไปเถอะถ้ามันมีอะไรที่จะต้องเสียก็ซ่อมไปนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะได้ของดีมาทดแทนของเสียหรือของเก่าได้ของใหม่ดีๆมา แล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ เริ่มต้นที่ไพ่ประจำตัวของคุณก่อนเลย เป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถสูงมาก ราชินีถือไม้เท้า ทำงานเก่ง มีวิสัยทัศน์ดี จัดระเบียบการงานได้เป็นอย่างดี รู้ว่าอันไหนควรทำก่อน อันไหนทำหลังได้ รู้ว่าอันไหนเป็นงานเร่งรีบเร่งด่วน แล้วก็รู้วิธีที่จะแก้ไขปัญหาการงานด้วย แถมคุณยังมีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยคิดอ่านการไกลเก่ง แล้วก็มองในเรื่องของการลงทุนเก่งด้วย ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะแบ่งเงินที่คุณได้มาจากการทำงาน เจียดเอาไปลงทุนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นการลงทุนที่ดี แต่เป็นเรื่องของการลงทุนในระยะยาวนะคะ ลงทุนวันนี้เพื่อหวังผลตอบแทนในวันข้างหน้าอีกไกลๆหน่อย แต่อะไรก็ตามที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้กำไรกลับคืนมาค่ะ สำหรับไพ่ Chariot เนี่ยคืออุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องเจอ แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการต่างประเทศและการเดินทาง ดังนั้นถ้าคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศและการเดินทาง ก็จะไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรเยอะ ก็ค่อนข้างราบรื่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีช่วงเวลานี้คุณควรที่จะต้องชีพจรลงเท้าหาทริปเดินทางหน่อย จะได้ไม่มีปัญหาเพราะ Chariot เนี่ยบางทีก็เหมือนกับการเข้าสนามรบเหมือนกัน มันจะมีปัญหาให้คุณจะต้องแก้ไขเสมอๆก็แก้เคล็ดด้วยการเดินทางไปจะดีค่ะ Chariot นี่ก็เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีด้วย ดังนั้นใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆจะทำได้โดดเด่นมาก การสร้างเงินสร้างรายได้เป็นดั่ง9เหรียญเลย มีเงินเข้ามาแบบอู้ฟู่ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายบอกไปแล้วนะคะ มันจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาเกาะกลุ่มทำร้ายคุณในเรื่องของบ้านหรือว่ารถ ดังนั้นช่วงเวลานี้อาจจะมีเหตุจะต้องใช้จ่ายออกไปเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ judgment เนี่ยคือเวรกรรมวิบากกรรมก็คือเลี่ยงไม่ได้ บางทีบ้านไม่ได้อยากจะซ่อมแต่ว่า เพดานมันหล่นลงมาแล้วไม่ซ่อมก็อยู่ไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นไฟบังคับก็ต้องเสียเงินไปไม่เป็นไรคุณจะมีเงินเข้ามาทดแทนเพราะว่าในตำแหน่งของโชคลาภก็มีเงินเข้ามาอีกนะคะไพ่ของรายรับที่ได้จากการทำงานก็ได้9เหรียญไพ่โชคลาภก็ได้1เหรียญรวมกันเป็น10เหรียญไพ่สรุปของคุณเนี่ยรวยอู้ฟู่ถึงแม้ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องบ้านรถที่ดินก็ไม่เป็นไรนะคะคุณจะรวยมีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะบางทีคุณอาจจะไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรเลยแต่มีเกณฑ์ที่จะไปซื้อที่ดินหรือว่าบ้านหรือว่ารถแต่ออกแนวมือสองนะเพราะว่าดาวบ้านรถที่ดินมันอยู่ในภพวินาศมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับของมือสองถ้าซื้อของมือสองจะได้ของดีแต่ถ้าซื้อของมือหนึ่งช่วงนี้ถ้าเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินระวังจะได้ของมีตำหนิค่ะ ส่วนคนรอบข้างช่วงเวลานี้เจ้านายยังไม่ค่อยช่วยเหลือเท่าไหร่บางทีเจ้านายก็พาเครียดด้วยเนื่องจากว่าดาวเจ้านายของคุณเดินสู่ภพเรือนที่ไม่ค่อยสวยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอในช่วงปลายเดือนดาวเจ้านายจะเดินดีและถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรรอหลังวันที่ 25 ค่อยเข้าไปคุยไปเคลียร์กับนายก่อนหน้านั้นเนี่ยคุยเคลียร์อะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็สงบปากสงบคำเอาไว้ก่อนดีกว่า เพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกลมเกลียวกันดีช่วยเหลือกันดีเอื้ออาทรกันดีลูกน้องเนี่ยจะมีไอเดียใหม่ๆดีๆมานำเสนอคุณแล้วก็จะเป็นไอเดียที่ดีด้วยดังนั้นเนี่ยก็ลองฟังลูกน้องให้เขาออกไอเดียให้เขามีส่วนร่วมในการที่จะคิดวางแผนการงานจะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับคุณได้ไพ่จบไพ่สรุปบอกไปแล้วว่าเป็น10เหรียญเลยนะคะก็คือการเงินที่มารวมกันแล้วมีความอู้ฟู่แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ที่บอกว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีกินดีอยู่ดีบ้านช่องห้องหับรถราทุกอย่างเนี่ยพร้อมบริบูรณ์ในช่วงสิ้นเดือนค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะมีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะเกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะมีนิยายเสียงของเกดนะคะอ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ